ร่วมกัน ประสานการทำงานกันระหว่าง เจ้าหน้าที่ปปช ปปท และปปป ส่วนปปงเนี่ยก็ได้ประสานงานอยู่นะครับเดี๋ยวก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นการจับกุมนะครับ บุคคลที่เป็นคนที่รู้จักกันทั้งประเทศนะครับ นะครับแล้วก็กันทั้งประเทศนะครับก็ เหตุนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องของผู้เสียหายนะครับซึ่งเป็นอธิบดี กรมหนึ่งของกระทรวงเกษตร นะครับแล้วก็ภรรยา นะครับ ได้รับความเดือดร้อน ถูกรังแก นะครับเข้ามาร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ปปป นะครับ ทางปปปเนี่ยก็ได้ ประสาน การปฏิบัติ สืบสวน ข้อมูลต่างๆเนี่ย นะครับแล้วก็ส่งเรื่องให้ทางปปช.พิจารณานะครับ นะครับ เบื้องต้นจาก การดำเนินการ นะครับก็ยืนยันว่า สิ่งที่เขาถูกกลุ่มบุคคลพวกนี้รังแกเนี่ย ก็คือมีเจ้าหน้าที่รัฐ รวมอยู่ด้วยทางปปชเนี่ยก็ได้ส่งเรื่องกลับคืน ให้เรามาดำเนินการนะครับ วันนี้เราก็มีการเปิดปฏิบัติการนะครับ ในส่วนของ การทำงานจับกุม ผู้ต้องหาสามรายนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับก็จะให้ท่านประธานปปชนะครับ พูดถึงเรื่องนี้นะก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ เป็นเลขาปปชนะ ไม่เป็นไรครับพี่วิรุณเกียรติครับผมครับขอบคุณมากครับก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับทางหน่วยงานที่ร่วมกันนะครับเข้ามีการดำเนินการจับกุมนะเพื่อเป็นเคสตัวอย่างนะครับในเคสนี้นะครับโดยเฉพาะทางท่าน ผู้บัญชาการนะครับผม ท่านก็ได้มอบหมายให้ทางพี่เต่าเรานะครับท่านจรุนเกียรติปานแก้วเนี่ยนะครับเราไปทางท่าน ผู้บังคับการท่านสงฆ์เฉลิมพันธ์นะครับเราก็ร่วมกับทางท่านผู้วิสารนะครับเสมสุขเลขาปปทนะครับเข้าไปดำเนินการจับกุมเคสที่มันเกิดเมื่อประมาณต้นเดือนมกราเนี่ยครับนะต้นปีในต้นเดือนมกราเนี่ยครับก็มีอธิบดีของกรมหนึ่งนะครับก็มอบหมายให้ทนายความเนี่ยมาร้อง เรียนและมาร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของนาย ยศวิทย์ชูเกาะหรือเจียงดอกจิกนะครับซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นคณะทำงานเขตตรวจสอบราชการที่สิบเอ็ด ตามคำสั่งรองนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่งตั้งเมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกหก ซึ่งคณะทำงานตรวจสอบราชการเนี่ยมีหน้าที่และอำนาจเช่นเรื่องการลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติราชการภายในเขตการตรวจสอบที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งอยู่ทางภาคอีสานเนี่ยนะนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการเชิญ บุคคลที่เกี่ยวข้องในเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับมาชี้แจงในประเด็นต่างๆแล้วก็รวบรวมรายละเอียดข้อเท็จจริงข้อมูลต่างๆที่ได้จากการตรวจสอบเพื่อนำไปเสนอยังคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง และในการปฏิบัตินี้ก็ปรากฏว่ามีการดำเนินการซึ่งไปร่วมกับทางคุณศรีสุวรรณจรรยากับพวกรวมสามคนในพฤติการที่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับมันจะมีบัตรสนเท่ห์ร้องเรียนอธิบดีกรมการข้าวนะครับเกี่ยวเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ภายในหน่วยงานนะฮะในโครงการต่างๆซึ่งมูลค่าโครงการก็ประมาณพันกว่าล้านแล้วก็มีสองสามโครงการก็ประมาณสักเจ็ดแปดร้อยล้านนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ทางหน่วยงานความจริงได้มีการตรวจสอบแล้วนะครับแต่ก็ปรากฏว่ามีการหยิบเรื่องร้องเนี่ยนะครับไปทำการแถลงข่าว อยู่ช่วงหนึ่งนะครับทางผู้สื่อข่าวจำได้ก็จะมีทางคุณยศวิทย์ชูกล่อมหรือเจียงดอกจิกเนี่ยนะร่วมกับคุณศรีสุวรรณนะครับไปเปิดแถลงข่าวเกี่ยวว่ามันมีการทุจริต ของกรมเนี้ยนะครับในเรื่องการรับผลประโยชน์นะครับก็ปรากฏว่า เมื่อมีข่าวออกไปเนี่ยนะครับก็มีการไปดำเนินการมีผู้ประสานงานไปดำเนินการติดต่อนะครับเพื่อจะให้ทาง คุณศรีสุวรรณเนี่ย ได้มีการพูดคุยกับทางอธิบดี นะครับแล้วก็ภรรยาอธิบดีคนนี้ก็ได้มีการติดต่อเรียกรับ ผลประโยชน์เพื่อจะยุติการร้องเรียนกัน นะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญ โดยร่วมกับทาง คุณเจ๋งดอกจิกนะครับในฐานะคณะทำงานเนี่ยนะครับเป็นผู้ประสานงาน เพราะฉะนั้นเราจึงถือว่าทางคุณ ยศวิทย์ชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกที่รับแต่งตั้งเป็นคณะทำงานถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราสี่ อยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการที่จะดำเนินการได้นะครับ หลังจากที่ได้มีการไปติดต่ออธิบดีและได้รับเงินเนี่ยนะครับก็มีการต่อรองนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะก็มีการจ่ายเงินให้ไปงวด แรกก็ห้าหมื่น งวดที่สองก็ประมาณหนึ่งหมื่นก่อนปีหกเจ็ดก็ประมาณปลายปีประมาณเดือนธันวาคมนะมีการจ่ายไปแล้ว จ่ายก็ผ่านตัวแทนครับนะครับคนหนึ่ง ก็ปรากฏว่า กรณีที่มีการเรียกรับเงินพูดคุยกันเนี่ยทีแรก มีการเรียกรับโดยคุณสุวรรณเนี่ยเรียกรับไปอยู่ประมาณสามล้านบาท นะครับแต่ต่อรองกันบอกว่าเอ๊ะ ขอเป็นสักล้านห้า อาจจะจ่ายงวดแรกไปนะครับเนื่องจากเขาก็ยังไม่เชื่อใจว่าเอ๊ะทีแรกเขาอ้างว่าคนที่ถูกเรียกเขาอ้างว่า กลัวว่าจะเกิดความเสียหาย ก็อยากจะยุติซะนะครับจ่ายจ่ายไปแต่ดูแล้วเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยเขาก็มองว่าตัวเองเขาว่าได้ทำผิดอะไร อยู่ๆทำไมเขาต้องจ่าย ก็เลยเป็นเหตุให้มีการมาร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับหลังจากนั้นก็ได้มีการนัดหมายกันเพื่อจะจ่ายเงินมาเรื่อยนะครับ ทางผู้เสียหายเองก็ได้ไปเข้าร้องทุกข์ต่อทางปปตรปตรก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับได้เห็นว่าเป็นเจ้าที่รัฐก็ส่งให้ทางปปช นะครับปปชโดยคณะกรรมการปปชก็ได้มีมติว่าเห็นว่าเรื่องนี้ อยู่ในระหว่างการสืบสวนเพื่อเข้าไปดำเนินการวางแผนในการจับกุมก็เลยส่งหรือมอบหมายให้ทางพนักงานสอบสวนหรือปปตรเข้าไปดำเนินการต่อนะครับหลังจากที่ได้รับเรื่องคืนไปจากปปจากปปชแล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการวางแผนกันนะครับ ก็มีการติดต่อและก็นัดหมายกันว่า จะมีการนำเงินที่เหลือนะครับไปให้คุณศรีสุวรรณกับภรรยา นะครับ ที่บ้านของเขาในวันนี้นะครับเราก็ได้มีการนำ เงินของกลางไปที่นั่นนะครับแล้วก็ไปพบกับเจอกับผู้กระทำความผิด คุณศรีสุวรรณแล้วก็ภรรยาเขาที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นพอเข้าไปปุ๊บก็พบหลักฐานก็คือเงินนะครับที่ได้มีการทำหลักฐานเอาไว้แล้วแล้วก็ถือว่าเป็นของกลางในการดำเนินการแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการการติดต่อไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์นะครับซึ่งเราก็ได้ข้อมูลรวบรวมมาหมดนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับ บุคคลที่ผมได้กล่าวอ้างไปนะครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินการการจับกุมครั้งนี้นะครับก็ประสบความสำเร็จมีความร่วมมือของทางปปตรแล้วก็หน่วยงานที่ผมได้เอ่ยถึงนะครับแล้วก็ในการดำเนินการนี้ก็ได้มีการจับกุมแล้วก็ควบคุมตัวคุณศรีสุวรรณนะครับมาที่กองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยนะครับกำลังสอบปากคำหลักฐานอยู่นะครับ ส่วนในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวอาจจะให้ทาง ท่านเลขาธิการปปทท่านภูมิศาสตร์นะครับได้กล่าวอะไรสักนิดนึงนะครับเชิญครับ